สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดแต่ไปทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมว่าอ่ะสำหรับใครที่งบน้อยซื้อติดไว้เลยนะฮะเลขนี้ซึ่งมันก็นะนะครับที่ผมบอกว่างวดที่แล้วก็ดูจากเสื้อตรงนี้เลขก็ออก เหมือนคล้ายๆกันนะครับในงวดนี้มีอีกนะครับเนาะข้อมูลตรงจุดนี้ผมว่านี่แหละนะครับเนาะกองสลากจะออกเลขแบบนี้นะครับอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับนั่นแหละนะครับสำหรับในปกสลากสำหรับในวันหนึ่งพฤศจิกายนก็จะเป็นในปกชุมชนนะครับปกชุมชนพ่อตาหินช้างนะชุมพร นะครับเนาะซึ่งย้อนไปอ่ะปกล่าสุดก็จะเป็นในปกสลากปีที่ห้านะครับซึ่งนะครับปกสลากปีที่ห้าเนี่ย ก็ออกอยู่ในปีปีนี้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็จะเป็นในสถิติ นะครับ นี่อ่ะนะครับมันยังไม่ชัดเดี๋ยวผมเขียนออกมาให้ดูเข้าใจง่ายๆนะครับอ่ะงวดแรกนะครับออกห้าศูนย์สี่ สามหนึ่งสาม สามหกสองหนึ่ง แล้วก็ศูนย์สี่หนึ่ง สี่หกนะไล่ตามเดือนมาเลยนะครับหก หกสองแล้วก็สาม เจ็ด นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหก หกหกห้าห้าเก้าแล้วก็งวดที่แล้วเก้าหกสอง ศูนย์ศูนย์นะครับอืม อันนี้เป็นปกสลากนะครับปีที่ห้าเนาะ นี่นะครับเพราะว่าในในแต่ละชุมชนเนี่ยนะครับมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับอย่างเช่นอ่ามันก็จะมีที่ผ่านๆมาอ่ะปีที่หนึ่งเนี่ยปกสลากปีที่หนึ่งอยู่ในกลุ่มปีที่หนึ่ง นะครับอ่ะบางท่านอาจจะยังงงๆว่าปีที่หนึ่งปีที่ห้าอะไรนะครับนั่นแหละแต่ละชุมชนนะก็เริ่มกองสลากเนี่ยก็เริ่มมาปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าแล้วเนาะน่าจะถึงปีที่หกแล้วหรือเปล่าล่าสุดนะครับเนาะปีที่ห้า เนี่ยก็คือสถิติ ตั้งแต่ไล่ตามเดือนเลยนะครับตั้งแต่ต้นปี นะฮะเนี่ย หลังๆเนี่ยมีหก หก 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 หกนะมีงวดนี้เนาะไม่มีนะครับเนี่ยมันมันมันก็ออกคล้ายๆกันนะครับเนาะเนี่ย มีหนึ่งก็หนึ่งมาด้วยกันนะแต่หลังๆเนี่ยก็มีหกนั่นแหละนะครับงวดนี้หรือว่าจะเป็นหก นะครับหกไหนยังไม่ออกนะครับแต่เท่าที่ดูนี้มันมันมันก็ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับเนาะมีหกสองมีหกห้า นะครับมีหกสามอ่าหกสามเจ็ดสามก็ใกล้กันนะครับอ่าหกห้า อ่าสามหนึ่งสามสองสามสี่อ่า อ่า สามหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยเออนะฮะถ้าหนึ่งมาเนี่ย ตัวไหนยังไม่ออกก็ก็หนึ่งห้าเนาะกับหนึ่งหนึ่งเนี่ยที่มันใกล้เคียงกัน นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับอันนี้เป็นสถิติปีปีที่ห้านะครับหรือที่ผมบอกนั่นแหละนะครับมันก็จะมีนะครับในตรงนี่ ยกมือยกไม้นี่นะยกไม้ยกมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนกันนะครับเท่าที่ย้อนไปดูในปกสลากเนี่ย มีแค่งวดนี้คล้ายกันกับในงวดนี้นะครับเนาะของปีหกห้าเนี่ย ที่ เนี่ยยกไม้ยกมือนะครับยกนิ้วโป้งนะครับเนาะดีนะยกยกนิ้วนี้นะครับ <laughs> ดีนะไปไม่ยกนิ้วอื่นนะไม่ได้นะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหรือว่าเลขจะออกคล้ายๆกันนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็มีหนึ่งสี่นะเนี่ยหกสองยังออกเหมือนเดิมได้เลยนะครับก็ไม่แน่อ่ะวันนี้นะครับอาจจะเป็นนะครับสี่หนึ่งหนึ่งสี่หรือเปล่านะครับที่จะมาออก นะเพราะว่ามันก็เลขเดิมเนาะอืม หกสองก็มาออกหกสองได้เลยนะครับ อ่ะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งเนี่ยคู่แรกนะครับ ซึ่งปกสลากนะครับ ในงวดล่าสุดเนี่ย เพิ่งจะมีสามงวดหลังๆนี่แหละนะครับเนาะที่เป็นปกที่มีเสื้อ เสื้อแบบนี้นะครับ เสื้อคำว่าชุมชนแบบนี้นะครับเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับไม่ไม่มีแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างงวดเนี้ยเนี่ยก็เป็นเสื้อ ประจำท้องถิ่นนะครับเสื้อแบบเนี้ย แล้วก็เนี่ยเนี่ย แบบเนี้ย นั่นแหละนะครับเสื้อเนี่ยเพิ่งจะมีหลังๆนะครับก็จะมีในงวดนี้อ่า นะครับแล้วก็ งวดก่อนหน้านี้ มันมีอยู่สามงวดนะครับ อ่านี่ นี่เริ่มเริ่มมาจากงวดนี้เลยนะครับเนี่ยเป็นเสื้อแบบเนี้ย เนี่ยเสื้อสีน้ำเงินนะครับเนาะเออเนี่ย แต่เลขมันก็ออกใกล้เคียงกันนะครับเนาะ เนี่ยมาออกหกสองเนี่ยเนี่ยก็หกสองเนี่ยสลับบนล่าง หรือว่าล่าสุดเนี่ย จะออกเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันกับในสองงวดก่อน ถ้าสลับกันนะครับ ก็ อ่าเนี่ยก็มันก็อาจจะออกถ้าหนึ่งมานะก็หนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งสองเนาะผมว่านะครับนะหนึ่งสามเนี่ย นะครับมีมีโอกาสเนาะ อ่ะถ้าหนึ่งมาเนาะ เนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสามเนี่ย นะครับ นั่นแหละนะเพราะว่างวดที่แล้วหกสองนี่ก็ยังออกเหมือนเดิมได้เลย ก็ยังออกตัวเดียวได้เลยนะครับตัวเดียวกันได้เลยนะครับ ซึ่งมีอีกข้อมูลหนึ่งอ่าเนี่ยข้อมูลลับเลยนะฮะ บังเอิญนะครับไปเจอนะครับอ่าไม่บังเอิญหรอกนะแต่ผมค้นหาค้นหาข้อมูลนะครับลองไล่ย้อนไปที่มันรูปเสื้อเหมือนกันเนี่ยนะครับ เนี่ยเหมือนกันเนี่ยแหละนะครับซึ่งย้อนไป กรกฎาในงวดนี้นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะก็ไปดูข้อมูลนะครับข้อมูลจังหวัดนะฮะอยู่ในข้อมูล ตรงนี้นะฮะหาดูอยู่ได้ใน Google นะครับ ข้อมูลของจังหวัด นี่นะฮะ อยู่ใน วิกิพีเดียจังหวัดเพชรบูรณ์ อ่าของเพชรบูรณ์นะครับซึ่งหวยออกนะครับ สามหกสองหนึ่ง อ่าเลื่อนเลื่อนเลื่อนสามหกสองหนึ่งเนี่ย มาออกตรงลำดับนะฮะเนี่ย บังเอิญไหมครับ มาออกตรงอันดับความหนาแน่นนะครับอันดับที่หกสิบสามนะครับเนี่ยอันดับตรงนี้ก็ อันดับ ประชากรนะยี่สิบสองเนี่ยผลออกสองหนึ่งเออเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับนั่นแหละนะครับ เนี่ย แล้วก็ถัดมานะครับนะเอาเสื้อเหมือนเดิมนะครับถัดมาจะเป็นจังหวัดตราดนะครับจังหวัดตราด นี่นะครับ ซึ่งข้อมูลนะฮะอยู่ใน Google นี่จังหวัดตราดนะครับ จังหวัดตราดนี่ออกหกสองศูนย์ศูนย์เนาะก็เลื่อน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 นะครับดูข้อมูล อ่าเนี่ย อันดับพื้นที่หกสิบสองนะฮะ ผลหวยบังเอิญออกหกสองนะครับนะ บังเอิญไหมครับเนาะ เออนะครับ <laughs> ไม่แน่ไม่แน่นะครับเนาะ นะแล้วก็อ่า อ่ะเจ็ดสามก็ หกหนึ่งอ่ะหกหนึ่งมาหกสองเนี่ยนะ ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย นะครับลำดับ ก็ต้องไปดูชุมพรนะครับชุมพรข้อมูลของในชุมพร ชุมพรนะครับอ่านี่นะฮะ ข้อมูลปุ๊บ มีจังหวัดชุมพรนะครับ ลำดับลำดับ เมื่อกี้ อ่าผู้ว่าจะราชการว่างนะไม่ขึ้นว่าว่างเนี่ย อ่าลำดับพื้นที่อ่าเนี่ยสามเจ็ด ลำดับพื้นที่สามเจ็ด ลำดับประชากรห้าสอง ก็จะมีสามเจ็ดห้าสอง นะครับ ลำดับความหนาแน่นห้าห้าแต่ก็ออกไปแล้วนะนะครับเนาะ อืมน่าจะเป็นสัญจรหรือเปล่านะชุมพรเนี่ยที่ออกไปห้าห้านะครับ เนาะ ก็ไม่แน่นะครับศูนย์ศูนย์ก็ยังออกได้เลยนะ <laughs> ทำไมห้าห้าจะออกไม่ได้นะครับ อ่ะนี่แหละนะครับเนาะเนี่ยเนี่ยซื้อไว้เลยนะฮะใครทุนน้อยเนี่ยผมว่ามีลุ้นนะครับเนาะเออนะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย สามเจ็ดเนี่ยมันก็เป็นเลขเดิมเนี่ย เนี่ยหกสองก็ยังมาหกสองอีกได้เลยเนี่ยเนี่ยทำไมสามเจ็ดจะออกมา อีกไม่ได้นะครับเนาะ หรือมันอาจจะไม่ได้ออกตรงๆแบบนี้นะครับถ้าไม่ได้ออกตรงๆแบบนี้ ก็เอาหลักหน่วยลดแต้มนะครับมันอาจจะไม่ใช่สามเจ็ดเนาะมันอาจจะเป็นใกล้เคียงอาจจะเป็นสามหก หรือสามแปดอ่า ลดแต้มเพิ่มแต้มเนาะห้าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ห้าสองอาจจะเป็นห้าหนึ่งหรือห้าสาม นะครับก็ได้ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ห้าห้าเนาะอาจจะเป็นห้า สี่หรือห้าหกเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ตรงนี้เป๊ะๆนะมันอาจจะเป็นเลขใกล้เคียงนะครับแต่ผมว่า มีแน่นอนนะครับในนี้ นะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งดูสถิตินะครับเนาะสองงวดก่อนหน้าเนี่ยนะครับมันก็เนอะ เนี่ย <laughs> ยิ่งในงวดที่แล้วเนี่ยนะครับหกสองเนี่ย นะก็ไปออกนะครับสลับในที่ในลำดับนะครับเนาะ หกสองเนี่ยนะก็ไปออก ลำดับพื้นที่นะครับเนี่ยหกสองตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับเนาะเนี่ย เนี่ยหกสิบสองเออบังเอิญไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะ เดี๋ยวเริ่มจาก เริ่มจากเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์นี่ มา เพชรบูรณ์ออกหนาแน่น หนาแน่นหกสิบสาม เลขก็ออกสามหก ส่วนตราด ตราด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 หกสอง หกสองพื้นที่ อ่าก็แสดงว่าหนาแน่นกับพื้นที่ออกไปแล้ว หนาแน่นกับพื้นที่ ลำดับหนาแน่นกับพื้นที่ประชากรเนาะ ลำดับ ลำดับประชากรยังไม่ออกก็แสดงว่าลำดับประชากรยังไม่ออก ก็แสดงว่า เนี่ย เน้นคู่เดียวห้าสองหรือเปล่าในวันนี้นะครับ อ่ะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะเออเนี่ยเนี่ยความหนาแน่นออกไปแล้ว นะครับในของนะครับเพชรบูรณ์เนาะลำดับพื้นที่หกสอง ออกไปแล้วนะครับของตราดนะฮะก็จะเหลือนะครับลำดับ นะลำลำดับประชากรนะครับเนาะอืมที่จะมาออก นะครับก็ยังไงถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเฮงๆรวยๆปังๆโชคดีกันถูกหวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนี่ก็คือสถิตินะครับ ของปีที่ห้านะครับแล้วก็สถิติของปีนี้นะครับเลขที่เป็นปกชุมชนนะฮะสลากปกชุมชนของปีนี้สถิตินะครับนี่แหละ สิบงวดนะครับผ่านมาแล้วสิบงวดนะ ก็ ออกหลังๆเนี่ย สามงวดนะครับ สามงวดติดๆนะที่ออกเลขเดิมนะครับหกสอง ก็เป็นเลขเดิม นะครับห้าเก้าก็เป็นเลขเดิม แล้วก็หกสองอ่ะก็เป็นเลขเดิมนะครับเนี่ย สามงวดแล้วนะครับที่ออกเลขเดิมหรือว่าเลขจะออกเป็นเลขเดิมอยู่ในนี้ นะครับอ่ะออกไปออกนี่ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ